สวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะในโครงการ SYM Vipha-Ladprao นะคะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ชั้นที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พื้นที่นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่งหก ตารางเมตรนะคะ ห้องแรกที่เราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ และห้องครัวนะคะ ห้องครัวนี่ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มองไปรอบๆนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็จะเจอโซฟานะคะ มีตู้มีชั้นเก็บของนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ระเบียงกันเลยนะคะ ระเบียงของชั้นนี้นะคะ กว้างมากนะคะ สามารถจัดปาร์ตี้เบาๆกันได้เลยทีเดียวนะคะ อยากจะปิ้งบาร์บีคิว อยากจะทำอาหาร อยากจะนั่งกินลมชิลๆนะคะ ได้หมดนะคะ พื้นที่ระเบียงนี้นะคะ มีมากกว่า สามสิบ ตารางเมตรเลยนะคะ เราไปดูกันต่อที่ห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ภายในห้องนอนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชั้นวางทีวีนะคะ ตู้และเตียงนะคะ กระจกนะคะสามารถเปิดได้นะคะ เมื่อเราเปิดแล้วนะคะ เราก็จะมีลมโฟลว์เย็นๆภายในห้องนะคะ ห้องนอนถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ ภายในห้องนอนนะคะ ก็จะประกอบไปตู้ด้วยตู้และเตียงเช่นกันนะคะ ในห้องนอนใหญ่นะคะ ยังมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วห้องนอนใหญ่เนี้ยสามารถเปิดประตูระเบียงนะคะ เดินออกไปดูระเบียงวิวด้านหน้าได้อีกด้วยนะคะ อ่า เราไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำภายใน Master Bedroom นะคะ ในห้องน้ำนะคะก็จะสามารถเปิดไปที่ระเบียงได้ด้วยนะคะ เพื่อระบายความชื้นนะคะ อ่า วิวก็จะค่อนข้างดีและลมดีด้วยนะคะ ห้องน้ำก็ใหญ่กว้างขวางนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำด้านนอกนะคะ ห้องน้ำด้านนอกก็เช่นกันนะคะ จะมีประตูเปิดออกไปที่หน้าระเบียงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องซักผ้านะคะ จะมีระเบียงเล็กๆอยู่ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือวิวของชั้น ยี่สิบสี่ นะคะ มองวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเช่นกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ